เลดี้ มิดเดย์ผีสาวโครงกระดูก ล่าเหยื่อตอนกลางวัน เลดี้ มิดเดย์หรือแม่มดเที่ยงวัน เป็นผีสาวในตำนานของรัสเซีย ที่สามารถปรากฏตัวในยามกลางวันได้ และไม่กลัวแสงอาทิตย์ แตกต่างกับผีหรือวิญญาณตนอื่นๆ ที่จะปรากฏกายได้เฉพาะในยามกลางคืนเท่านั้น บางพื้นที่มองว่าเลดี้ มิดเดย์เป็นผีร้าย จ้องเล่นงานคนไม่เลือกหน้า มีรูปลักษณ์น่ากลัว ร่างกายผอมเหมือนโครงกระดูกเดินได้ บางพื้นที่ก็มองว่าเลดี้ มิดเดย์เป็นเทพีผู้ดูแลไร่นา ปกป้องพืชพันธุ์ และขับไล่ศัตรูที่ทำลายพืชผล เช่น อีกา สัตว์ป่า หรือเด็กตัวเล็กๆ ที่วิ่งอย่างไม่ระมัดระวังแล้วไปเหยียบพืชผลที่กำลังเจริญเติบโต แต่ในตำนานที่ผู้คนส่วนใหญ่รู้จักก็คือ เลดี้ มิดเดย์จะเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวย สวมชุดกระโปรงสีขาวหรือสีฟ้า บนหัวมีมงกุฎดอกไม้ มีผมสีทองดุจแสงอาทิตย์ ปล่อยยาวสยายหรือถักเป็นเปีย ในมือข้างหนึ่งจะถือเคียวหรือกรรไกรทำสวนเก่าๆ ซึ่งรูปลักษณ์นี้จะทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเลดี้ มิดเดย์เป็นหญิงสาวธรรมดา จึงไม่ได้ระมัดระวังตัวและตกเป็นเหยื่อได้ง่าย แต่บางครั้งมันก็จะมาในรูปลักษณ์ของหญิงชราบ้าง เด็กหญิงตัวน้อยบ้าง หรือจำแลงกายเป็นเมฆฝุ่น พัดเข้าไปในไร่นารบกวนชาวไร่ชาวนา บางครั้งก็มาในสภาพใบหน้าและลำตัวเป็นโครงกระดูกขาวโพลน แสยะยิ้มหน้าขนลุก เลดี้ มิดเดย์มีความเหี้ยมโหดและไม่ปราณีทุกคนที่เข้าไปยังอาณาเขตของมัน ซึ่งก็คือสถานที่เพาะปลูก ว่ากันว่ามันจะปรากฏตัวในวันที่ร้อนที่สุดในช่วงฤดูร้อน ทำให้คนที่ทำไร่ทำนาปวดคอปวดหลัง มันยังแกล้งดึงผมคนที่ตั้งใจทำงานให้หงุดหงิด สร้างภาพหลอนในใจของผู้คน ทำให้เป็นโรคลมแดดและเจ็บป่วยได้ง่าย แทบจะไม่มีใครเลยที่เจอเลดี้ มิดเดย์แล้วรอดไปได้อย่างปลอดภัย ถ้าโชคดีก็แค่เจ็บป่วยเล็กน้อย แต่ถ้าโชคร้ายก็ถึงขั้นเสียชีวิต นอกจากนี้ เลดี้ มิดเดย์ยังชอบพูดคุยกับผู้คน บางครั้งก็ถามคำถามยากๆ ที่ไม่มีใครตอบได้ หากใครไม่ยอมพูดด้วย และพยายามเปลี่ยนเรื่อง ไม่ยอมตอบคำถามหรือตอบคำถามผิด เลดี้ มิดเดย์ก็จะโมโห และหยิบเอาเคียวอันแหลมคมที่อยู่ในมือ มาทำร้ายคนคนนั้น นอกจากผู้ใหญ่ที่ทำไร่ทำนา เด็กๆที่ชอบวิ่งเล่นซุกซน ทำให้พืชผักเสียหาย ก็เป็นเหยื่อของเลดี้ มิดเดย์ด้วยเช่นกัน